ก็ฝุ่น
เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย
ก็ฝุ่น
คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป
ค่ะคุณผู้หญิง
ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ขอให้ขอรัก ขอให้
ได้เป็นแฟน
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา
อืม
ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงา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 
เหมือนกับเราพูดแบบเออ เหงาเหงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
สวยเย็น อืมอยากให้เธอบอกว่า คิดดีๆไป เซ็กซี่โอ้ย
น้อย
นอน นอน โอ๊ย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมาทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน
ก็ออกไป
มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย ทดเจ็บ นับถอยหลังเก็บ
เก็บคืนกลับมา
ขอไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ไม่ขอทดเจ็บตรง
ไม่ขอทด ไม่ขอทดเจ็บ
ๆอืม
ตรงตรง
ไม่ขอทดเจ็บ
ไม่ขอทดเจ็บ
อืม
มั่ว
รับอะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
อ๋อเดี๋ยวได้นะคะ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวเดี๋ยวผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ โอ้ยลืมไป
ขอขอน้ำซุป
ขอน้ำซุปนี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่
อืม
เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่า
ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่จำไม่ได้
นี่ตะโกนใส่หน้าลูกค้าโวยวายโวยวายแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
อืม
ไม่ต้องกินจะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน
จะรักก็ไม่รัก ทิ้งก็ไม่ทิ้ง คุณมาจากไหน และระยะเวลาผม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  แกกล้าบอก
ทุกวันนี้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ และเสถียรภาพอันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี ข้อสำคัญเราต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบ ประกอบด้วยความคิดพิจารณาตามหลักวิชาเหตุผล และความถูกต้องเหมาะสม โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว พระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสม